อันนี้ใส่เสื้อชูชีพอย่างดีเลย ว่าใส่เสื้อชูชีพอย่างดีดู อันนี้มาจากที่ไหนครับ
บางระกำนี่แหละ
บางระกำ โอ้โห ลูกสาวหลานสาวเล่น น้ำแรงพอควรนะเนี่ย
น้ำ
ยืน แรงเนี่ยต้องระวัง <laughs> ต้องระวังคุณหนูคุณน้อง
น้ำมันขึ้นอ่ะ
น้ำมันขึ้นเหรอ ขึ้นเรื่อยๆอ๋อค่อนข้างแรงนะเนี่ย
ขึ้นเลยอ่ะ แรงตรงนี้
ถ้าเผลอแล้วตามไม่ทันนะหนู
ไม่ทันเลยแหละ รถไถมาไป
ชมที่อยู่ข้างเขื่อนทางไปบ้าน บ้านในห้วยนะครับ หรือว่าบ้านแท่น บ้านแท่นนางงาม ตอนนี้ในหมู่บ้านแท่นนางงามที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย บ้านแท่นนางงามที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยครับก็จะอาศัยใช้รถ เขาเรียกรถอีแต๊กอีแตนเหรอครับอีแต๊กอีแตนเดินทางเข้า
ตอนนี้ห้วยครับ
ในห้วยไปดีๆนะครับเดี๋ยวน้ำจะพัดโอ้โหไหลแรงนะเนี่ย นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เป็นรถโดยสาร อ้าวไอ้นม เป็นรถโดยสารมาจากบ้านแท่นนางงามเหรออ๋อมีปลามาขายมีอะไร ครับน้ำขึ้นมากเลย ครับท่านผู้ชมนี่ครับเห็นลุงเขาก็เดิน น้ำทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชม เชิญชวนนะครับถ้าจะมาเล่นน้ำตอนนี้ยังพอเล่นได้แต่น้ำก็ค่อนข้างแรงน้ำค่อนข้างแรงนะครับ นี่ครับ น้ำค่อนข้างแรง ครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมเดินลุยน้ำโอ้น้ำแรงฮะ แรงมากเลย ค่อนข้างแรงน้ำค่อนข้างแรงนะครับท่านผู้ชมแต่แถวนี้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้ ร้านอาหาร ครูน้อง อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกแลนด์มาร์คแห่งใหม่
ใช่
จุดเล่นน้ำ
แหลมมา
ประตูเขื่อนแม่น้ำยม
ของบางแก้ว
คลองบางแก้ว
อันซีนบารกรรม
อันซีมรกรรม มาเล่นได้ให้โอกาสแค่1 เดือน ภายใน1 เดือนเนี่ย
ภายเดือนตุลาเนี่ย
ภายในเดือนตุลาเนี่ย1 เดือน
ถ้าไม่มาแล้วอันซีนนี่ไม่มีแล้ว
ถ้าไม่มาก็เสียใจด้วย
เสียใจต่อไปท่านจะเจอทะเล
เนาะ
จะเจออะไรผิวพระจันทร์ครับ
น้ำข้ามกี่วันแล้วอาจารย์
5 วันละ 5-6 วันละ
5-6 วันแล้ว จริงๆมันไปวิ่งไปจอดตรงเขื่อนใหม่ได้ไหม
ไม่ได้แล้วตอนนี้ไม่ได้
ตอนนี้ไปไม่ได้
ไปไม่ได้ยกเว้นรถไถรถอีต๊อก
แล้วเมื่อคืนขึ้นเยอะไหม
เนี่ยประมาณ 7-8 เซนนั่นแหละ
7-8 เซน
ไม่ใช่ความลึกนะความยาว
ฝาก ครับตอนนี้ก็ส่วนใหญ่คน ก็ในช่วงเดือนตุลานี่ต้องรีบมาเลย
รีบมา
ฝากเชิญชวนที่อาจารย์ให้
จะไว้ไหนเนี่ยจะไว้ไหน
อาจาร
รู้แล้วไปรื้อของพี่โลกกันมา
ย์ลองเชิญชวนที่ให้คนพิโลกคนบารกรรม
คนพิโลกครับคนมรกรรมมาน้ำเนี่ยมีเล่นกันครั้งเดียวปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ภายในวันที่20 ตุลาถ้าไม่มาก็จะหมดสิทธิ์แล้ว
บางปีก็อาจจะไม่มี
บางปี เนี่ย
เพราะไม่ท่วมมันเนาะ
หลายปีแล้ว
แต่ปีนี้ท่วมมากกว่าปี64
นะ
2564ไง
มากกว่าเยอะ
มากกว่าเยอะ
มันจะเท่าปี54แล้ว
ปัจจุบันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่
12
12 ตุลา 2565 มากกว่าปีที่แล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปลุยน้ำเล่น พาท่านผู้ชมลุยน้ำเล่นมีลูกหลานมาเล่นกันเยอะเลยครับท่านผู้ชม อันนี้มาจากไหนอะมาจากไหนกัน
หลังมนอค่ะ
หลังมอนอโอ้โหที่มอนอไม่มีน้ำอย่างนี้เหรอ
ไม่มีน้ำ
นี่น้ำตกธรรมชาติ อ๋อมาจากหลังมอนอฝากเชิญชวน พี่น้องเพื่อนๆแถวมอนอหน่อยที่ให้มาเที่ยวน้ำที่นี่
อ๋อเจ้า
ภายในเดือนตุลานี้เอาฝากช่วยเชียร์หน่อยไอ้บอกหน่อยดิ
ชาวมนอยากจะมาเล่นน้ำที่บางระกำโมเดลนะคะน้ำท่วมนะคะ
วันนี้หนูมาแล้ว
วันนี้หนูมาแล้วหนูมาหลายวันแล้วด้วย
เอามาหลายวันแล้ว
3 วันติดกัน
พาลูกหลานมา
ใช่
เล่นง่ายเพราะว่าน้ำยังไหลไม่แรง
ใช่ใช่
ครับครับ
น้ำสะอาด
น้ำสะอาด นี่ครับมาจากมอนอ
งูอยู่นี่งูตัวเล็ก
ตรงไหนอะ
เนี่ย
ในขวดน้ำโค้ก
ส่วนน้อยอะไรเนี่ย
อยู่
เนี่ย
มีงูเข้ามาให้ชมด้วย
หลบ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 งูน้อยงูน้อยเนี่ย
ไหนอ่ะ
ไหน
ไหนเอาไปล้าง
อ๋องูน้อยนี่ครับท่านผู้ชม
งูหรือปลาไหล
เป็นงูกิน
งูงู
เป็นงูกินกบกินเขียด
ปลาไหลที่ไหนมันมีเกล็ดอยู่นะ
งู
อ๋อ
เป็นงูไม่มีพิษนะครับอยู่ในขวดโค้ด
พญานาคครับพญานาคจุกุกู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 
อย่าบอกว่าลูก มันตกนะ
ครับมีอาหารขายมีของกินขาย ว่าจะเป็นลูกชิ้นทอดก็ กล้วยทอดนะครับ มาเล่นน้ำ
อย่าไปฆ่ามันเลย
จุดแลนด์มาร์คตรงนี้ มีไข่นกกระทามี ผลไม้เขาเรียกอะไรฝรั่งแช่อิ่มเหรอ
คาถา
หลักแค่เอ็ม
ฝรั่งแช่อิ่ม ลูกชิ้น ลูกชิ้นทุกอย่างตรงนี้
ไม่ใช่
มาเล่นน้ำก็มีของขายด้วย
งูท้องแดงอ่ะ
ไม่ใช่งูปลานะอะไรอ่ะ
ท้องแดงสุด
มีพิษนะเนี่ย
ไม่รู้นะ อย่าไปตีมัน
ไปไปไป
อย่าไปตีมันอย่าไปตีมันปล่อยมันเดี๋ยวอาจารย์ไล่มันไป
ไว้
ไล่มันไป
ไว้
บอกว่าไปไหม
เมื่อกี้ตีไม่ถูกไม่เป็นไรขอโทษที
ไม่ตามไป
ไปไปไป
การดู
ไปไป
ประตู เขื่อนแม่น้ำบางแก้วครับ ขึ้นมาก น้ำเยอะจริงๆ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับ พี่น้องที่อยู่ชุมชน ปาก ประตูน้ำบางแก้วนะครับ อยู่ด้านหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป มาตกเบ็ดเหรอ เบ็ดปลาอะไรอ่ะ
ไปกระชากครับ
มาจากไหนเนี่ย
ประมาณอยู่เนี่ยบ้านผมอยู่เนี่ย
มาจากบางระกำ
ครับ
เบ็ดกระชากส่วนใหญ่เป็นปลาอะไร
โดนทั่วครับปลาทั่วไป
ก็
ครับเนี่ย
ครับนี่ประตูน้ำบางแก้วครับ เดี๋ยวให้ดูระดับน้ำปีนี้มากกว่าปี 2564 ปีที่แล้ว ปีนี้วันที่ 12 เดือนตุลาคมนะฮะระดับน้ำตามเสานี่คือตอนนี้อะไรอ่ะ เนี่ยเสาระดับน้ำ ที่เขื่อนปาก คลองบางแก้ว เป็นไงแล้วที่ กี่วันแล้วเนี่ยน้ำข้ามเนี่ย
เพิ่งข้าม2 วันครับ
เดี๋ยวครับ ลุงแกะ ปากคลองบางแก้ว ปีนี้กับปีที่แล้วลุงแกะว่า
ปีนี้เยอะกว่าตั้งเยอะแยะแล้ว
เยอะกว่าเลย
ประมาณศอกกว่านะ2 ศอก
ก็ มีปัญหาไหมหรือว่าหมายถึงลำบากไหมหรือมันชิน
ชินไปแล้วท่วมทุกปีอะ
เกิดมากับน้ำเนาะพวกเรา
<laughs> เมื่อก่อนอยู่
ขอบคุณมากลุงแกสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูเนี่ยพี่น้องที่อยู่ ริมเขื่อนหน้าเขื่อนคลองบางแก้ว สวัสดีครับลุง เป็นไง ลำบากไหม เป็นอย่างเงี้ยทุกปี ปีนี้มากกว่าปีที่แล้ว
ทีนี้เขาก็จะเช่า5 4 5 5
54เนาะ ก็นี่ก็ข้ามมาหลายวันแล้วเนี่ยข้ามตรงนั้นนะ
ต้องข้ามเมื่อวาน
อ๋อเพิ่งข้ามเมื่อวาน ครับเดี๋ยว พามาเที่ยวชุมชนพี่น้อง ใน ประตูเขื่อนบางแก้วนะครับนี่ ขนของหนีน้ำกันขึ้นมาบน โอ้เราดักปลาตรงนี้กันเลยเหรอ ฮะ ได้ไหมได้ปลาอะไร
ไม่ได้เลย
แต่เราดักเราใช้อะไรรอบหรือข่าย
ตอนนี้ไม่ได้ดักเลยอะจ้ะดักไข่
อ๋อ น้ำมันข้ามเมื่อคืน ข้ามเมื่อวาน
ทำมา 3 วันแล้ว
3 วันแล้ว ลำบากไหม
โอ้โห สุด ถามได้ลำบากไหมอ่ะ
แล้วจะขึ้นไปอีกเยอะไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ฮะ พอมีน้ำข้ามอย่างนี้ทุกปีเราก็ ต้องหนุนทุกปี แล้ว ทางเทศบาลทางอะไรเขามาเยี่ยมเยียนบ้างหรือเปล่าครับ
มาเข้ามาแจกอะไร
อ๋อเขาก็มาเข้ามาดูมาเยี่ยมเยียน ครับนี่ครับ พี่น้องชุมชน ปาก เขื่อนคลองบางแก้ว ไปไหนหนึ่งไปไหนหนึ่งอ่ะ หนึ่งคุยกันหน่อย
ครับ
ครับ กุ๊กหนึ่ง แล้วก็ไก่นี่ยังไม่ท่วม
ใช่แล้วครับสุดท้ายแล้วครับเนี่ย
กำลังจะท่วม
ใช่ครับ
อ๋อ ครับนี่ครับท่านผู้ชมเรามายืนจุด ที่มองเห็นสะพานข้ามแม่น้ำบางระกำแล้วก็ชุมชนบ้านปากคลอง ทุกหลังคาก็ น้ำก็จะจุ่มพื้น แล้วก็เกือบจะจุ่ม <laughs> พื้นก็มีหลายหลังที่มองเห็นอยู่นี่นะครับชุมชนบ้านปากคลองแล้วก็เดี๋ยว
บางบ้านก็ครึ่งหลัง
ที่บ้านเนี่ยนะ
บางบ้านนะก็ครึ่งหลัง
อ๋อบางบ้านก็ครึ่งหลังเลยท่วมเห็นหลังคาอย่างเดียวครับเนี่ยชุมชนปากคลองเราอยู่ จุดที่ยืนถ่ายอยู่นี่เป็นประตูน้ำบางแก้วคลองบางแก้วนะครับและนี่สะพานข้ามแม่น้ำเห็นรถวิ่งอยู่นะ สะพานข้ามแม่น้ำบางระกำจุดที่หนึ่ง จุดที่สองก็ท่านางงามจุดที่สามก็บ้านชุมแสงเป็นสะพานข้ามแม่น้ำยมนะครับ กุ๊กหนึ่งนะครับ เอ๊ะมันข้ามมากี่วันแล้ว
ประมาณได้อาทิตย์นึงนะครับ
ได้ที่แล้วเนี่ยโอ้โห
ครับ น้ำขึ้นเรื่อยๆแต่ขึ้นไม่เยอะ
แล้วกลางคืนมัน
ก็ มีพวกเด็กๆวัยรุ่นคอยแทงปลาพวกอะไรเงี้ยได้พอได้มั้งครับ
ได้ไหม อ๋อแล้วส่วนใหญ่ได้ปลาอะไร
เป็นกระพวกปลาช่อนมั่งแล้วก็เป็นพวกกบอะไรเงี้ย
แล้วเมื่อคืนมันขึ้นเยอะไหม
ขึ้นประมาณสัก5 เซนได้
อ๋อแต่ก็ขึ้นเรื่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นมา
ครับ ยังมัน ตอนคืนไม่ค่อยขึ้นขึ้นตอนช่วงเช้าๆบ่ายๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ขึ้น
อ้าวทำไมกลางคืนไม่ขึ้นมันนอนหลับแล้วไง
เออไม่รู้เหมือนกันนะครับน้ำ
มันนอนหลับอ๋อ เมื่อเช้า
มันเหมือนขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ๋อ ไก่นี่ก็นอนต้นไม้ด้วยเหรอ
ใช่ผมว่าผมจะย้ายไปอยู่ในวันนี้แหละ
อ๋อจะจับมันย้ายเข้าเนี่ยเหรอ
ย้ายไปอยู่ทางนู้นเลยทางพวกบึงคัดทางกุยยางนู่นนะเพราะว่าทางนู้นเขาไม่ท่วมอะครับ
อ๋อ ไปดูบ้านญาติกันไว้แล้ว
ครับ
อ๋อย้ายหมดเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วที่บินลอยน้ำไปมีไหม
ก็มีบ้าง
เหรอ
หลายตัว
โอ้
ถึงก็นอนบนต้นไม้แล้วอ่ะ
เนี่ย บ้าน
บ้านก็เหลืออยู่นิดเดียวแล้วครับเนี่ยอยู่ประมาณสัก50 เซนก็ต้องหนุนแล้วครับ
บ้าน อาจารย์หนึ่งก็อีก คืบกว่าๆเอง
ครับ
อีกคืบกว่าๆ ประมาณ2 คืบละท่วมพื้น
ใช่
คืบกว่าๆยังไม่ท่วม
ครับ
เพราะถ้าดูพื้นบนก็2 คืบ
ถ้าฝนตกกันไม่แน่เลยต้องหนุนบ้านแน่ถ้าฝนตกอ่ะ
มันมีซุดมีอะไรไหม
ไม่ครับไม่มี
ไม่เนาะ
เพราะมันเคยท่วมมาแต่ปีนี้ท่วมเยอะที่สุดเลยนะ
อ๋อ ป่าเดี๋ย
น้อยน้อยกว่าปี54
วก็ พวกหน่วยงานเขาก็มาดูแล
ครับก็มีเข้ามาพวกทาง กาชาดพวกหมู่บ้านพวกอำเภอพวกอะไรเขาก็มาดูแล
อ๋อ อ๋อแล้วเทศบาล
เทศบาลก็มาเทศบาล เมืองใหม่
เมืองใหม่เมืองใหม่
ครับนายกวิบูลย์
อ๋อครับนี่ครับท่านผู้ชม ดูสถานการณ์ เขื่อนแม่น้ำยม เขื่อน ปากคลองบางแก้วเพียบเลยครับ
ปีนี้
เที่ยวท่วมอย่างนี้เขาเรียกท่วมสันเขื่อนเลย
น้ำ ท่วมครับ
เลยหลังเขื่อนขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย
ใช่ครับ ปีนี้ท่วมเยอะท่วมเยอะกว่าปี60นะครับ
ตอนนี้ ปัญหา มันมาจาก สุโขทัย
ครับ
แล้วก็ใครก็ว่าเขื่อนบางแก้วไอ้เขื่อน นเรศวรมี ปัญหาเรื่องประตูน้ำเขาคงแก้ไขแล้วมั้งเนาะ
ใช่ เห็นเขาบอกปิดเปิดกันอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็ยังว่า
แล้วไอ้สลิงว่าอะไรกันอ่ะ วันนี้ขอบคุณจานหนึ่งมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู ตีนสะพาน
อืม
ฝั่งพิษณุโลกของบางระกำเรา
ใช่ตรงนู้นก็โอ้โห
เขาเรียก เกาะตีนสะพานหมู่ 15อันนี้ก็หมู่15 ป่ะ
ตรงนู้นก็เยอะ หมู่ 15เหมือนกันแต่อยู่คนละฝั่งเขา
อ๋อ อันนั้นตีนสะพานนั่น
อันนั้นเป็นตีนสะพานคุ้มแม่ย่าอันนี้คุ้มสันเขื่อน
อ๋ออันนี้ อ๋อคุ้มสันเขื่อน
ครับเป็นคุ้ม
ครับถ้าท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube นาคบัวอยากจะมาเยี่ยมเยียนมาช่วยเหลือก็มาได้ที่คุ้มแม่ย่าหรือว่าคุ้มสันเขื่อน
มาได้ครับ คุ้มสันเขื่อน
มาที่แยก
หมู่บ้านวังกลุ่ม
หมู่บ้านวังกลุ่มแยกทางบางไอประตูบางแก้วเข้าบ้านแท่นนางงาม
คือบางระกำโมเดลนะครับพูดง่ายๆ
บารกรรมโมเดล
ครับตอนนี้
โมเดล ครับขอบคุณครับ
ที่เดินผมว่าผมจะตัดไปขัง ที่นู่นเลย
นี่ครับที่นอนของไก่หลบน้ำ
<laughs>
น้ำท่วม คุ้มสันเขื่อน
แต่ไม่อยู่เหรอ
ฮะ
ไอ้เข้ที่หลุดอะหลุดยังแต่
เออ จับได้สองตัวแล้วเหลือกี่ตัว
มันหลุดมาจากไหนอาจารย์ละแค่หนึ่งจานหนึ่ง
ฮะ อันนี้เขาไหว้ศาลเขาครับไหว้ขึ้นมาศาลตอนแรกอยู่ข้างล่างเลย
อ๋อศาลพระภูมิ
นั่นน่ะที่เดๆอยู่เห็นไหมนั่นเป็นชัด
อ๋อเห็นชัดเห็นชัดจมน้ำอยู่นี่
ครับจมน้ำก็เลย เขาจุดธูปจุดอะไรเชิญขึ้นมาไว้ก่อน
เชิญขึ้นมาหลบน้ำ
เดี๋ยวดูปลาแดงตรงนี้ก่อน
ปลาแดง
<laughs> ปลาแดง
เสียน้องครับมาตกปลาแดง
อ้าวจำไม่ได้
น้องไดนาโม บารกรรมครับ อันนี้เขาเรียกชุมชน คุ้มแม่ย่าเมื่อกี้ไปถ่ายคุ้มปากเขื่อนอะไรไหม
เขื่อน
คุ้มสันเขื่อน วันนี้เราพาท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube นาคบัวนะครับ มา เยี่ยมชมพี่น้อง ชาวคุ้มแม่ย่าตีนสะพานฝั่ง บารกรรมฝั่งพิษณุโลก ก็ได้รับความเดือดร้อน ที่อยู่อาศัยแล้วก็ขนย้ายกันมาอยู่ ตีนสะพานตอนนี้ที่ตีนสะพานก็ขยับหนีกันมาเรื่อยขยับหนีกันมาเรื่อย ก็สร้างความลำบากครับท่านผู้ชมที่ อยู่ ในเมืองอยู่ที่นั่นอยากจะมาช่วยเหลือก็มาได้นะครับ ข้าวสารอาหารแห้งก็มาดูกันได้ ทั้งหมดตรงนี้มันกี่ครัวเรือนนะ25 หลังคาเรือนนะครับหมู่15ก็มีลูกแฝดด้วยเหรอ แฝดหญิงชาย
ใช่ใช่
อ๋อ อายุกี่เดือนแล้วครับ
4 เดือน
4 เดือน นี่ครับเดือดร้อนมาก ลูกอ่อนลูกแฝดด้วย ชื่ออะไรนะ
บิ๊กบอส
บิ๊กบอส ก็เรียกอะไร64 65 64กับ65นะครับแฝดคู่นี้ น้ำท่วม64กับ65บิ๊กบอสนะครับ ครับนี่ครับท่านผู้ชม สันเขื่อน คุ้มแม่ย่า ครับคุ้มสันเขื่อนที่เราไปดูกันมาเมื่อสักครู่นี้ ท่วมมากี่วันแล้วเนี่ยย้ายขึ้นมาเนี่ย ฮะ เป็นเดือนแล้วเหรอ
ตั้งแต่
อ๋อ
15 เดือนที่แล้วอ่ะ
ก็ลำบากก็กินนอนกันอยู่ตรงนี้หรือกลับไปนอนบ้านได้ท่านถ้าบ้านยังไม่ท่วมก็ลงไปนอนบ้าน
สูงเขาก็นอนข้างใน
อ๋อ แล้วพวกหน่วยงานกาชงกาชาดเขาก็มาเยี่ยมเยียนมาดูแลแล้วใช่ไหม
มาแล้วจ้ะ
อ๋อครับ นี่ครับ น้ำปี 2565 คุ้มแม่ย่าตีนสะพาน ปีนี้มากกว่าปีที่แล้วเยอะไหมเนี่ย เอ๋ก็บอกว่ากลางคืนเนี่ยมันขึ้นน้อยกว่ากลางวัน ครับเฮียกบมาแล้วเฮียกบเป็นไงครับลำบากไหม
ลำบากทุกปีครับ
ใช้เรือใช้แพกันเป็นประจำ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็ วันนี้มันขึ้นเยอะไหมล่ะ
วันนี้ก็นิ่งๆทรงๆตัวอยู่ครับ
เห็นเมื่อกี้จันหนึ่งเขาบอกว่า กลางวันขึ้นมากกว่ากลางคืน
ใช่ครับใช่เมื่อ ประมาณต้นอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาขึ้นเยอะ
อ๋อ อันนี้ก็ขึ้น ขึ้นทุกวัน
ขึ้นทุกวัน
จะหยุดหรือเปล่าเมื่อไหร่ก็ลุ้นกันไป
ใช่
ลุ้นกันวันต่อวัน
อยากให้ลงแย่
ไอลงแย่แล้ว
<laughs> อยากให้ลงแย่
จะได้ ไปกินอยู่กันสบายขึ้นเนาะ ป้าขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับนี่ก็ต้องขนรถขน บ้านขึ้นมาอยู่กันบนถนน เนี่ยครับ ระดับน้ำท่วมทุกหลังเลย ท่วมพื้น บ้านก็ยังไม่ท่วมพื้นเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านลงเรื่อยชุมชนลงเรื่อย เป็นไงน้ำขึ้นเยอะไหม
เยอะครับผมว่ามันคงจะหยุดแล้วนะเพราะว่าผมต่อไปกี่ก็คอยระวังไฟฉายส่อง
อ๋อ
ไว้อะ
แล้ว
ครับผม
มากกว่าปีที่แล้วเยอะเหรอ
เอ้ยยังไงไม่ทราบแต่ว่าเมื่อปีที่แล้วมันขึ้นไวลงไวนะเส
ปีนี้จะท่วมพื้นบ้านอาจารย์หนุ่ยไหมเนี่ย
ผมว่าถ้าไม่เพิ่นถ้าไม่ท่วมเป็นดีก็โอเค
แล้วยังเหลืออีกเยอะเนี่ยเป็นศอกเลยเนี่ยศอกกว่าของอาจารย์หนุ่ย
เหลือหมายถึงว่า
ย
ถ้ามันจะยั้งแล้วใช่ไหมั
งไม่ถึงพื้น หมายถึงว่าตอนเนี้ย
อ๋อ ครับครับยังมีเปอร์เซ็นต์ที่
พาเดี๋ยวเข้าไปดูข้างใน
ครับผม
ยังไงก็ให้รอดปลอดภัยน้ำไม่ท่วมเนาะ
ครับ
ไม่ท่วมพื้นหมายถึง
ไม่ท่วมเลย ครับ
โอ้โหท่วมเยอะนะเนี่ย
ฮะ
ท่วมขึ้นมาเยอะเลย
โอ้โห หนักเลยแล้ว
เดี๋ยวคุยโกหน่อย
เนอะ
คนเนี้ย
ทีนี้มากกว่าปีที่แล้วที่
อ๋อสวัสดีครับ
ครับ มาถ่ายน้ำเหรอ
มาถ่ายน้ำ
ดีครับ
<laughs> ปีนี้ 2565 มากกว่าปี 2564 ยังน้อยกว่าปี
ใช่
2554 น้อยกว่า
น้อยกว่าเยอะ
น้อยกว่าเยอะอันนี้ก็
ไอ้ปี54บนถนนมันท่วมเนี่ย
อ๋อบนถนนท่วมที่หน้าบ้านนี่เนาะ ครับเดี๋ยวขอบคุณมากครับคนนี้ครับ ครับนี่ชุมชนลงเรื่อย ก็อพยพรถ อพยพที่อยู่ขึ้นมาอยู่บนบ้านบนถนนกัน โอ้โห ถนนต่ำน้ำลึกเป็นเมตรเลยเนี่ย นี่นาวาครับ ชื่อนาวาเลยน้ำเยอะ นาวาตกเบ็ดได้ไหม ได้กี่ตัว อ๋อ นี่ชุมชนลงเรื่อย นะครับ น้ำ ที่ยืนอยู่นี่แค่หัวเข่าแล้วก็ กำลังขึ้นทุกวันไหมเนี่ย
ขึ้นทุกวันค่ะ
อ๋อนี่มันน้ำมันไหลเข้าอ่ะเนี่ยไม่ใช่ว่า
น้ำไหลเข้าค่ะ
ปกติที่ไปดูเมื่อกี้มันจะไหล
อ๋อ
อ๋อนี่มันจากแม่น้ำไหลเข้า
แม่น้ำไหลเข้าค่ะ
ไหลเข้าไหลเข้า อ๋อครับท่านผู้ชม บ้านไหนๆก็ต้องเดินลุยน้ำเอาเด็กๆไปเด็กๆวัยรุ่นก็แค่เอวเลยที่เห็นอยู่นั่น
ค่ะแค่เอวไปแล้วถ้าลงไปถึงเลยตรงเรือไปนู่นนะที่บ้านหลังกลางนั่นน่ะที่มีเสาไฟนั่นอันนั้นแค่คอละ
แค่เอวไปแล้วครับ โอ้โห แล้วถ้าเรามาทางสันเขื่อนโรงเรียนบสล่ะ
นี่แหละอันนี้เราไปถึงนั่น
มันจะมาถึงร้านยายทุมนะเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมดูช่องนาคบัวเนี่ยไปดูน้ำทาง สันโรงเรียนบสของเรา ฮะ พายเข้าอ๋อ ไอ้ใบนาวาเหรอ
ใกล้ๆกัน
เอา จัดจราจรให้ดีเดี๋ยวชนกัน
เรือน้อยอะไรขวางเลนอยู่
ใหญ่อะ
โอ้โหใหญ่จริง
แล้วใครจะไม่มัดใต้น้ำมันเลยนะมัด
คอยแงไปดูลุงศักดิ์ด้วยนะเดี๋ยวจะจมน้ำ เรือคว่ำเมาเบียร์หรือยัง
อันนี้จะพายเรือจะเป็นลมอ่ะ
กับสถานการณ์ที่บ้านลงเรื่อย
เอาดูมาตัดผม
ลุงศักดิ์ ไอตอนถ้าตกน้ำเนี่ยเราก็กลัวท้องจะหายไม่ใช่กลัว <laughs> ไม่ใช่กลัวคนหายกลัวท้องเส้นใหญ่จะหาย เป็นไงลำบากไหม
ก็นี่แหละใกล้รอดแล้วอะ
พอสมควร
พอสมควร
เราก็ลูกแม่น้ำอยู่แล้ว
ก็ต่อกันอยู่เงี้ยทั้งปี
ทั้งปีทั้งชาติตั้งแต่เกิดมาโตมาก็อยู่กับน้ำ
อยู่กับน้ำ
สมัยก่อนยิ่งกว่านี้นะเนาะ
ยิ่งกว่านี้
เพราะอันนี้ถนนมันยกขึ้นมาสูง
ใช่
แล้วบ้านก็ยกสูงขึ้นหลายหลัง สมัยเราเป็นเด็กก็ยิ่งกว่านี้
ยิ่งกว่านี้
น้ำก็จะไหลแรงกว่านี้ โอเคขอบคุณมาก ลุงศักดิ์ ครับตอนนี้เรามา ตรงจุด โรงเรียนบารกรรมวิทยาศึกษาหรือว่าบส ที่ภายในโรงเรียนนี่น้ำไม่ท่วมครับ น้ำยังไม่เข้าน้ำไม่เข้า ฝนตกมานี่ที่โรงเรียนบวิทย์น้ำท่วมก็บสก็ไม่ท่วมครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดู น้ำท้ายลงเรื่อยก็คือต้องเข้าสาย หลังโรงเรียนบสหรือว่าโรงเรียนบารกรรมวิทยาศึกษาเพื่อไปดูน้ำ ตอนนี้ที่ในหนองก่ำนี่ก็ยังไม่น้ำยังไม่เพิ่มระดับน่าจะปิดประตูเขื่อนตรงนั้น นะฮะตรงท้ายลงเรื่อยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับ หนองลี หลังโรงเรียนบสครับหนองลี น้ำมันขึ้นเปล่าครับเนี่ย
ตรงนี้เหมือนไม่ขึ้นนะครับ
เหรอ อ๋อในนี้มันไม่ได้ไหลเข้าเขาปิดประตูไว้เหรอ ประตูตรงนี้นะ แล้วมาตกทุกวันเหรอ
โอ้โหเพิ่งมาครับ
ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อ ทางหนองลีนี่ก็ยังไม่เข้าอ่ะเนาะน้ำอ่ะเนาะ ทางฝั่งเนี้ย ของหมู่19ของวัดไร่ น้ำก็ยังไม่เข้าคลอง เดี๋ยวเราไปดูตรงประตูท้ายเขื่อนบ้านลงเลื่อยครับท่านผู้ชม ครับตอนนี้เรามาถึงท้าย ลงเลื่อยครับตรงประตูน้ำ เทศบาลบางระกำก็เอาเครื่องมาติด สูบน้ำทาง ในหนองลีหลังเรียนบสหนองกำ ออกสู่แม่น้ำครับที่เห็นอยู่นี่ สูบน้ำออก จากหนองกำ
เห็นไหมบ้านเห็นบ้านไหม
โอ้โห บ้านยายทุมเหรอหลังเนี้ยเราอยู่กันยังไงเนี่ยมันจะท่วมแล้วเนี่ยยายทุม นี่ครับชุมชนลงเรื่อย ที่เรามาเมื่อกี้ตรงฝั่งโน้น
ขอน้ำไม่ได้แก้ว
ไอ้นี่หนุ่มสาวพายเรือเล่นน้ำ เอาเราลุงเงไปไหนอ่ะ
ไปวิ่งรถอยู่แม่เมาะ
อ๋อไป อยู่แม่เมาะ
ไปที่เดิม
แล้วมีลูกค้าดีไหมน้ำท่วมอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่
เหรอ มันมาต้องมาทางนี้อะเนาะ
จ้า
เขาก็ยังดียังออกเข้าออกได้ น้ำมากกว่าปีที่แล้วหรือว่ายังไง
มากกว่า
อ๋อ
ปีที่แล้วจะเกือบจะเท่าปี54อ่ะ
เกือบแล้วเหรอเหลือประมาณเท่าไหร่
เหลือประมาณอีกบันไดเหลือบันได2 ขั้นอ่ะ
ปี64นี่ชิดซ้ายไปแล้ว
ปี64มาก
64ปีที่แล้วคือชิดซ้ายไปแล้ว
ชิดซ้ายไปเลย
ตอนนี้ก็65ทำลายตำแหน่งแล้ว
ลายตำแหน่งแล้ว
ครับนี่ครับบ้านลงเรื่อย ท้ายเขื่อนไอ้ท้ายลงเรื่อย
เทศบาล
สุดเขตเทศบาล ดูน้ำออกครับเทศบาลบางระกำ อันนี้จะเป็นประตู น้ำเจ้าหน้าที่เทศบาลมาเติมน้ำมันไว้ เติมน้ำมันเทศบาลบางระกำสูบทั้งวันทั้งคืนเหรอ สูบทั้งวันทั้งคืนไม่มีหยุด โอ้โห มาช่วยได้เยอะเลยเนี่ย ช่วยได้เยอะเลย ช่างละ มาดูแลการเติมน้ำมันเครื่องดูดน้ำออกจากหนองกำหนองลี หนองกำหลังเรียนพศ เขาเอากระสอบทรายอุด อ๋อ ยัดแน่นเลย อ๋อมันน้ำไม่ซึมเลยนะ ถือว่าใช่ อ๋อ เนี่ยกันได้เยอะเลย ขอบคุณมากครับเจ้าหน้าที่เทศบาลครับ เยอะกว่าปีที่แล้วเหรอ เยอะกว่าปีที่แล้ว แล้วก็ จะหนุนพ้นไหมเนี่ย พื้นเนี่ยจะท่วมไหม จะท่วมพื้นไหม
สูงเลย
หนุนสูงขึ้นมาแล้ว อ๋อ โอ้โห เหลืออีกไม่เท่าไหร่จะทุ่มพื้นแล้วเนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมาก ครับท่านผู้ชมนี่คือท้ายลงเรื่อย ในช่องนาคบัววันนี้เราพาท่านมา ดูน้ำ ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามกด กระดิ่งกดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube นาคบัวอยู่นะครับคน ที่ บารกรรมที่อยู่ต่างจังหวัดจะได้รู้ได้เห็นคลิปที่เราแชร์ไปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ